สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ อยู่กับไร้สังกัดดังซึ้งนะครับพี่น้อง แซมวิ่ง มาจากซื้ออะไรนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
เมื่อยไหมเมื่อยไหม โอ้เสียนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลายซ่อง
จะได้ไหมจะได้ไหม
นี่มีป่ะ
มันมีแบบ
จักบาท
อันนี้200เขาเอาไปกึ่งเลยวะ
โอ้
แต่มันหล่องมันแคบ
แคบปวดป่ะ
เขากึ่งข้าง
ใส่สายพานใส่อย่างเล็กเลยนะ
เมื่อกึ่ง น้อยโพด
โปรสเปียนวะ โปรมันเลย
ไอ้นั่นมันใหญ่แล้วไง
โอ้
ใหญ่ก็ใหญ่ตามกันเลยต้องกลึงเอา ขวาน
มันบ่มีเลย
ไอ้นี่ก็กลึง
แต่
อันนี้ก็กลึงมาแค่นี้นี่
มันมี ร่องเนี่ยมันจะใหญ่ร่อง
ไม่มันทำมันกลึงมาก็หมดเลย เห็นป่ะล่ะ
ไม่เหลือเลยแล้ว
มันก็หมดพอดีได้อะไรใส่
วันนี้ก็ใช้แบบเป็นบั้งข้างใน ไอ้ตัวนี้เกาะอะไร ไดชาร์จ
ไดชาร์จมันเป็นร่องเดียวมันไม่ถึง ร่องสายพานถ้าเราทำสองร่อง เรามาเกาะร่องนอกอ่ะ
ก็ไม่ใส่อย่างงี้ล่ะ อันนี้อยู่งี้ใช่ไหมแปะอย่างงี้เลย
มันจะได้
บ่สั่นก็ตัดตัวนี้ออกปุ๊บแล้วก็เอาตัวเนี้ยมาเชื่อมติดนี่หรือคนละเหล็กกัน
มันจะเชื่อมได้ไหม เหล็กรอได้
เหล็กรอ
เหล็กรอ
ไม่เหมือนเหล็ก ธรรมดา
ต้องให้ลงทุนทำให้
มันมีเป็นจังซั่นนะ
ลงกลึงมันเชื่อมได้
แต่น็อต ซ้ำกัน
ต้องไปดูร้านเกษตร ไม่ เราหาก็คือหาต้องการแบบนี้แต่ว่าร่องเป็นร่องสายพานใหญ่ใช่ไหม
ลองไปถามร้านประเสริฐบ้างว่า
นี่หาแบบเนี้ยเธอนี่ไปเลยก็ได้เราหาสองร่องเงี้ยแต่ว่าขอร่องใหญ่
มีไหม อันนี้มันใส่นี่เลยป่ะ
ใช่ใช่ได้
ลองมาเลยวะ
ลองแล้ว แต่ไอ้ร่องใหญ่ๆอ่ะมันหูมันใหญ่ลูกหูน็อตเนี่ยใหญ่ๆ
อืม
มันใส่ไปได้
คนละรุ่น
เผื่อเขาแนะนำได้ไงว่าให้เราทำยังไง
โอ้
ก็เอาเนี่ยไปถามร้านประเสริฐว่ามีแบบนี้ไหมแต่เป็นสองร่อง ร่องใหญ่ๆ
แล้วก็เอาอันนี้ไปด้วยก็ได้เผื่อว่าเขาจะแปลง
อันนี้เอาไปไว้ขึ้นก่อนขึ้นทีหลังอะไรเงี้ยไป
ซื้อไปก่อน
เอาแบบนี้เป็นสองร่องนี่วะ
ไป
งานนี้แซมวิ่งนี่วิ่ง ไม่หยุดไม่หย่อนนะพี่น้อง มาถึงก็ได้ไปอีกแล้ว ยังไม่ได้พักเลย อ่ะ แซมวิ่ง <laughs> ยังไม่ได้พักเลยไปต่ออีกแล้วมาดู
บอตัวนี้ครับ
รอบนี้
ไม่ยังหรอกเดี๋ยวแว็กไหม
จะได้ไหม
แว็กไหมก็ได้ ไม่ยากหรอก
มันหายากมันต้องถอดแล้ว
แว็กไหมเลย
มันหายากแล้วมันต้องถอด มันไม่ได้แล้ว
ต้องสละ1,000อ่ะ
ต้องสละแล้ว อันนี้ ต้องถอด คอมเอออกมา เพื่อที่จะ มาถอด เทียบ ขานะครับ ขาไดชาร์จขาคอมเอ ไม่งั้นคงจะไม่เสร็จง่ายหรอก ถ้าเราอยู่แต่รออย่างนี้ โอ้ช่างก็บอกไปเจาะเลยถูชอบถูเอาเนาะ
เจาะมันก็บ่ออกเอียงข้างเดียว มันก็ออกเอียงสองข้าง พูดมันโหลดสองข้างแล้ว
เอาว่างสนิทเลยปะ ง่ายเลยล่ะ
โอ้โหแล้วเครื่องนี้นะ ถึง แล้วก็จะสูดหลอกมากเลย โอ้โหได้เยอะดอกที่ละ
โอ้ถอดคอมไม่ง่ายกว่าจะตูดอันนั้นมาวะ
สูดว่า มันจะตายไปเลยหรอก
<laughs>
สูดมั้ย
อ่ะแล้วแต่ถนัดครับพี่น้อง ไม่เสียสละ
จะเสียเงินหลายโดยเปล่าประโยชน์ว่า
ก็ มาดูว่ามันจะได้ไหม
เอียงก็หนีหมดเลยมั้งเลยตอนนี้
เอาแหวนมารองข้างในอีก
เอียง ขึ้นไปแล้วมันบ่อยู่ตรง คือบ่ตรงว่ะ เออ เพียตัวมันตรงมันอยู่เพีย
ไอตัวฐานมันอันนั้นเดี๋ยวมันเอียงข้างหนึ่งอะ ตัวฐานตัว
ฐาน ตัวนี้มันเอียงแต่ตัวนี้ของเขามันตรงอ่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละ มันก็ ต้องหาเจียแหวนให้มันรีบข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่ง <laughs>
ได้น็อตตัวเดียวอีกต่างหาก
ก็เชื่อมยันไป ฮะ หายันไปหาไอ้ขา อัน อะไรวะ
นี่อยู่หูนี่ตัวนี้หามึงเอ้ย
ฮะ
เห็นแล้ว
คือนั่นปะ
อืม
โอ้ยตะไบจนเบิด
โอ้ย
โอ้ยเอ้ย
<laughs> โอ้
ตะไบ ตะไบจนเบิด
แต่ว่าตัวนี้จอหูถือบ่นี่จานมิมเนี่ย
เฮ้ย
นี่ ต่อไปก็พอดีแล้วนั่นน่ะ
เจ้าหูยัง
จอหูเนี่ย เนี่ยเอาหูหนึ่งเนี่ย
ก็ที่ยึดตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะ
ครับมันต้องยึดตัวนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ยแค่นี้เราบ่อยู่ดอก อ่ะเดี๋ยวนางเทียนให้เลยอ่ะไปเจาะหูมาเด้อ
วัดเอาวะวัด
ต้องวัดละ หมดเวลา
โอ้ งมตั้งนานแล้วพี่น้อง แล้วขีดแล้วก็วัดอีกที่นึงอะไรตัวให้มันแน่นอน
สิบ่ส้นกันบ่วะคอม
ส่วนนี้หยัง แอร์มันขึ้นไดมันขึ้นพี่ได้อล่ะ
บ่
ขามันอยู่แค่นี้
เออแม่น
แอร์เฮามันก็อยู่พอดีเสมอ
สรุปแล้วว่าต้องเอาขามันบ่ได้อยู่เนาะ
อืมบ่ต้องเอาดอก
ไม่เอาขาจะเอายัง
เอา
อ่ะโอเค
นี่ล่ะหูนี่ล่ะเอา
ได้แล้ว โอ้ไปลงข้างล่างตั้งนาน
เบิดตะไบไปตัวหนึงนะ
ตัวนี้จะค่อยหาแหวนมาคล้องเอา ตัวมันบ่ถึงนี่นี่นะมันมาตั้งอยู่จั่งซี้นะ
แหวนมาแหวนบางๆยักสองตัวก็พอดีด้วยนะ
ไปหาแหวนคล้อง ครับ ไปเจาะหูมา เอาหูเบอร์นี้เด้อ ใส่ มาหูใส่ละ
โทรหากันยากครับ ไอ้พวก อันนี้นะถ่าย YouTube นะ ต่างคนต่างถ่ายที่มันโทรหาติดต่อกันไม่ได้
เอาหูน็อตตัวนี้เด้อจานให้มันหลวมน็อตตัวนี้
เบอร์
ให้มันหลวมหูน็อตตัวนั้นพอดี
19
โอ้ยกขึ้นนี่หว่าหามเอ้ย
พ่อมันเอียงๆนะคุณบอก
ไม่รู้ไอ้นั่นมันเหมือนมันพอดีมันมองไปมันเหมือนคู่กันไง
อืม
มันเหมือนคู่กันก็เลยหน่อย
คู่ต่อคู่
เลยไปยันใส่แต่ตัวเก่า
เรื่องเลย
<laughs> อ่ะได้แล้วหนึ่งอย่าง
ลืมแนมลืมแนม
อ่ะได้แล้วหนึ่งอย่างแต่ว่าต้องไปทำอีกหนึ่งอย่าง แซมวิ่งก็ต้องไปทำอีกหนึ่งอย่างนะไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
วิ่งคนละอย่างเลย
วิ่งคนละอย่างเลยครับ
คนหนึ่งวิ่งในชาร์จคนหนึ่งวิ่งในคอมเอ
<laughs> แต่รอคนเดียวไม่ได้นะครับ รอคนเดียวนี่วันนี้คงจะไม่ได้ยกใส่แน่นอน แต่ว่าวันนี้ก็น่าจะ แปลงเสร็จก็น่าจะเตรียม เรียกว่าน้องน้ำเขียวนี่ได้ของใหม่มาหลายอย่างนะชุดนี้นะ
สองอย่างแล้ว
สองอย่างแล้ว <laughs> โอ้
ได้ประสบความสำเร็จแล้วหนึ่งอย่าง และอีกอย่างหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งใช่ไหม ให้มันเสร็จสมบูรณ์
ครับ
มาอยู่กับเจ้าของใหม่ก็ เจ้าของใหม่ก็ซ่อมแซมดูแลรักษาเขาไปนะครับ เพราะว่ารถที่เราใช้งานถ้าเราไม่ดูแลรักษาเขา มันก็ ทำงานไม่ได้นะพี่น้อง ถ้าเราไม่ซ่อมไม่แซมก็ทำงานไม่ได้
ขนาดวีโก้ ยังต้องมาเปลี่ยนเสื้อเพลาใหม่เลยครับเพราะของเก่าเอาไม่ไหว
อ๋อ เอาไม่ไหว
เพราะว่า ผมจะซื้อหกล้อก็ไม่ไหวเขาไม่ให้วิ่งในเมือง
<laughs> เออ
เขาให้แล่นแต่ปิกอัพ
อ๋อ
ก็เลยต้องเอาเพลาหกล้อมาใส่ <laughs> รถปิกอัพ
<laughs> เป็นรถ เป็นรถดำเล็กใช่ไหม
ไม่รถเอาผักอยู่ในตัดไอ้โคราชนะ
อ่า
มันไม่ได้เป็นรถดำเล็กหรอกก็ต้องเอาเพลาหกล้อมาใส่แต่เราใส่ล้อเดียว
อ๋อ อ่ะพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวเราก็มารอติดตามอีกที่หนึ่งนะครับ กับ น้องน้ำเขียวครับ กับเครื่องใหม่ เครื่องนี้เลย เครื่องใหม่ นี่ เครื่อง เป็นเครื่องที่สองนะครับ แล้วก็เครื่องตัวนี้ก็จะแพงอยู่ประมาณ 160,000 170,000นะ เครื่องตัวนี้ถามเสียมิมแล้ว มารอลุ้นกันนะครับ เวลาใส่เครื่องแล้วก็เอาไปทดลองสอบ ไปทดสอบ ไปทดลอง เป็นยังไงบ้าง สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ